สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันอังคารขึ้นสี่ค่ำเดือนห้านะคะ ค่ะ ครั้งนี้เราก็จะมาคุยเรื่องว่าราศีอะไรโดดเด่นที่สุดนะคะ อาจารย์กำหนดให้กี่ราศีล่ะ จะมีราศีเมษโดดเด่นนะคะ ที่จะมีโชคนะ ราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์ว่ารองมาหน่อยนะคะ ก็เมษพฤษภแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูมังกรแล้วก็มีนนะคะ หลายราศีเลย ถ้าตัดพฤษภออกก็จะเหลือ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ราศีนะ ถ้าตัดพฤษภออกก็จะเหลือห้าราศีนะคะ แต่ก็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 ไม่ต้องตัดหรอก <laughs> นะอ่าราศี ราศี เมษเนี่ยเป็นพระเอกตลอดเลย แต่จริงๆเนี่ยทุกครั้งจะเป็นดาวในในในการโคจรอยู่ในรูปแบบนี้จะมีจะมีเมษธนูมังกรแล้วก็มีนเนี่ยอันเนี้ยแน่ๆนอนๆเลยนะ ราศีสิงห์ก็มาเป็นบางครั้งนะคะค่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูผังนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ดาวเนี่ยอาจารย์แบ่งเป็นชุดอยู่นะเป็นชุดอยู่ว่าเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มสามหนึ่งสองศูนย์นะคะสามหนึ่งสองศูนย์นี่หนึ่งกลุ่มนะคะดูดีๆนะนะเพราะว่าพระอังคารท่านเป็นราชาโชคก็โดดเด่นนะแล้วก็ ท่านดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีนะคะอย่างราศีเมษก็เบียนหน้าเบียนหลังอย่างถ้าเป็นพฤษภก็เป็น ดาวสถิตอยู่ในเรือนลาภะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่อยู่ในกลุ่มนี้นะอาจารย์เรียกว่ากระจุกนี้เลยนะคะนะสามหนึ่งสองศูนย์เพราะว่าเลขชุดนี้จริงๆอ่ะ ก็มีเหตุผลบ้างนะคะแต่ก็ ผสมกับความที่ไม่ค่อยมานะคือสองหนึ่งศูนย์นะคะเรารออยู่นะ ถ้าถ้าเราไม่พูดแล้วมาเนี่ยเสียดายเสียดายนะหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์เนี่ยนะคะหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์นะคะตอนนี้ดาวพระอังคารโดดเด่นและอยู่ใกล้กันนะเราก็มาดูว่าเป็นตนุของดวงเมืองด้วยนะคะนะสามหนึ่งปาริยังนะคะหนึ่งสองสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์นะเวียนให้ดีๆนะดาวสี่องค์นี้นะคะแล้วก็จะมีสี่หก สี่หกนี่นะน่ามาน่ามานะไม่รู้ว่าว่าแบบแบบเที่ยวนี้เล็งลัคนาด้วยเนาะแล้วก็เป็นดาวเรือนน้ำนะครั้งที่แล้วเรือนลมนะคะดาวลมกับดาวลมมานะเอ่อดาวพระอังคารกับพระ ราหูนะลมกับไฟแล้วก็ลมกับลมนะสามเจ็ดก็ลมกับไฟนะคะครั้งนี้นะ ต้องให้น้ำเข้ามาบ้างแล้วนะคะสี่หกนะคะก็อุตส่าห์มาอยู่ร่วมกันนะแต่อยู่ร่วมในเรือนของพระราหูเกษตรแรกเรือนไม่แน่พระราหูอาจจะมาแจมก็ได้นะ แปดสี่หกสี่หกแปดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะคะเพราะว่าอยู่ในเรือนของพระราหูแต่พระราหูก็สถิตอยู่ในเรือนพระอังคารเพราะนั้นสอง สองราศีเนี่ยน่าดูนะเอ่อคือราศีพฤษภที่สามแปดสถิตอยู่นะแต่สามแปดมาแล้วมันก็ก็เหลือน้อยลงแล้วเหลือสี่หกแต่ว่าแต่ว่าสามอาจจะมาหรือแปดอาจจะมาก็อาจจะมาสี่หกสาม สามหกสี่นะหรือว่าแปดหกสี่ สี่หกแปดเนี่ยเราระวังสองเรือนนี้นะสามแปดกับสี่หกแต่สามแปดมาแล้วจะเหลือสี่หกนะแต่บางทีสามอาจจะวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้เราก็เอาเอาแบบชัดๆก็จะสามหนึ่งสองศูนย์นี่หนึ่งชุดไปสลับดูนะคะแล้วก็สี่หกหนึ่งชุด นะคะสี่หก สี่หกนี่เล็งนะเล็งลัคนาในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะแล้วอีกชุดหนึ่งคือ ห้า แปด เจ็ด เก้า จริงๆอาจารย์ให้ดู ห้า เจ็ดไว้นะคะห้า เจ็ดแต่ห้า เจ็ดเนี่ยเป็นเรือนอลินะในครั้งนี้นะแต่อลิก็จะมาแหละนะคะก็ก็ก็อย่าไปรังเกียจอลินะเดี๋ยวจะเสียโอกาสซะแต่ดาวชุดตรีเทพเนี่ยห้า เจ็ด แปดเนี่ยน่าสนใจห้า เจ็ด แปดโดยมีเก้าคือดาวพระเกตเนี่ยนะสถิตในเรือนพันธุนะก็คือแบบมาเขาเรียกวิญญาณธาตุหรือเทพเทวามาอำนวยอวยพรนะเพราะฉะนั้นห้าแล้วก็เจ็ด แปด เก้าเพราะว่าแปด เก้านี่น่ามาหรือห้า เจ็ดนะเราดูเยอะนะนะเพราะฉะนั้นดาวสี่องค์เนี่ยถ้าจะมาก็จะมา ก็จะมาห้า เจ็ดที่ท่านสถิต กุมกันอยู่นะถ้าแยกมาจะมาจะมา แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะคะดูดีๆนะแปด เจ็ด แปด เก้า แปด ห้าหน้ามานะคะนะ ห้า เจ็ดอาจมาแต่ถ้าไม่มาร่วมกันอาจจะมาแปด เก้านะเขาเขาทำให้ทำให้ราศีพฤษภเนี่ยมีโชคโดยสมบูรณ์ได้แปด เก้า แปด ห้า แล้วก็แปด เจ็ดนะนะแล้วแบ่งดาวเป็นสามกลุ่มแล้วมันจะชัดขึ้นนะคะนะคะ อ้าวทีนี้ ใครที่ยังไม่ได้รับหนังสือดาวใดเด่นนะที่สั่งซื้อไว้เนี่ยนะคะ ทวงมานะถ้าเกินอย่างช้าเลยจริงๆสองวันวันเดียวก็ถึงกันแล้ว <laughs> นะบอกวันเดียวถึงแล้วรุ่งขึ้นถึงถึงเลยนะอย่างช้าอาจารย์ให้ไม่เกินสามวันนะคะแต่ปกติวันเดียวถึงแล้วนะคะใครที่สั่งจองไว้นะ ช่วงนี้นะเล่มภาพสีอาจารย์จะแถมหนังสือสองเล่มนะคะคือรวยด้วยเลขแล้วก็รวยด้วยชื่อนะคะค่ะก็ถามรายละเอียดมาที่ ไลน์ นะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก นะคะเล่มนี้จะชัดนะหรือว่าบนกระดานก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก นี่เขียนตัวเบลอเลยนะคะ นะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก นะคะใครถือหนังสือเล่มนี้ก็รวย <laughs> เลขสวยเลขสวยนะคะเอาเรามาเริ่มกัน นะราศีที่โดดเด่นเอาเอาเริ่มราศีเราพูดหกราศีเลยนะคะไม่ต้องตัดราศีพฤษภหรอก ราศีเมษนะราศีเมษนะลาภะกระดุมพะ <laughs> นะเขามีโชคอยู่เรื่อยๆนะแต่เรื่องใช้เก่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะราศีเมษตอนนี้เรามีมาหมดมีมาหมด <laughs> นะแต่ขอให้มาเถอะเพราะนั้นราศีเมษนี่สี่หกจะมาสองศูนย์กับสี่หกนะคะราศีเมษสองศูนย์กับสี่หกนะคะอ้าวนะเป็นราศีที่ลาภะกระดุมพระนะคะราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย เนื่องจาก ดาวการเงินคือดาวพระพุธสถิตอยู่ในจุดจอมฟ้าดาวปุตตะสถิตอยู่ในจุดจอมฟ้านะคือดาวพระพุธนะโอกาสที่จะมาคือสี่หกอีกนะคะสี่หกนะคะ อ่าแล้วต่อไปต่อไป ราศีที่สามคือราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์เนี่ย ดาวในเรือนกระดุมพระตนุของกระดุมพระนี่คือนะคะ ดาวพระพุธดาวในเรือน โชคลาภก็คือดาวพระพุธดาวดาวการเงินและดาวโชคลาภเล็งเจ้าชะตานะคะสี่หกอีกนะคะสี่หกนะคะแต่อาจจะมีหนึ่งสี่หก หนึ่งหก หนึ่งสี่นะระวังตรงนี้หน่อยนะสี่หกอาจจะมีหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่หนึ่งหกนะคะ อ่ะต่อไปต่อไปนะคะราศี ธนูอาจารย์ให้ธนูเลยนะ นะถ้าอย่างชอบราศีกันกับราศีตุลก็ก็เล่นเลขห้านะเล่นเลขห้าไปอันนี้เรามาราศีธนูนะคะ นะ ราศีธนูเนี่ยดาวเจ้าชะตาเงินอยู่ข้างหน้าเลยหน้าเงิน <laughs> นะราศีธนูหน้าเงินนะคะเงินอยู่ข้างหน้านะเพราะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมีเงินได้เงินได้ทรัพย์นะคะก็แล้ว แล้ว กุมกับดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะก็ทำให้ตัวเองแม้จะเป็นนิจแต่มีศักดิ์มีสีนะคะเพราะว่า พระราชบดีก็เลยเป็นสีในเรือนเสาเลยนะคะเคยแย่งเย้าชาติเวรได้เป็นขุนยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่กว่าพระเสาร์เจ้าเรือนอีกทั้งดินธาตุอาจนำช่วยค้ำจุนตัดแรงขุนขุนเสาเจ้าเรือนเดิมนะคะ พระเสาร์เป็นเกษตรและตัวเองเป็นผู้ชนะพระเสาร์ตัวเองก็ใหญ่กว่าพระเสาร์อีกเลยเพราะนั้นราศี ธนูเงินเยอะเงินเยอะเงินใหญ่เลยนะคะค่ะโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก็สี่หกกับห้าเจ็ดนะคะสี่หกกับห้าเจ็ดและอย่าลืม สามหกกับแปดหกนะอาจารย์ให้ไว้นะสามหกแปดหกสี่หกนะคะน่าสนใจนะอ้าวต่อไป นะคะราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยแม่ธาตุดินนะคะราศีที่เป็นแม่ธาตุนะราศี เมษราศีกรกฎราศีตุลแล้วก็ราศีมังกรเนี่ยจริงๆแล้วมีโอกาสโชคดีทั้งสี่ราศีนะแต่จริงๆแล้วก็อาจจะโชคดีไปคนละแบบคนละอย่างเนื่องจากได้ดาวพระเสาร์เนี่ยในรอบสามสิบปีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในในราศีมังกรได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคนะยิ่งใหญ่นะคะค่ะแต่แต่ว่าเอาเอาเรามาพูดราศีมังกร <laughs> เจ็ดมาเลยนะพระเสาร์มาเลยกุมกับดาวพระราชบดีท่านตามกันมาห้าเจ็ดเนี่ยเป็นสุภะของดวงเมืองดวงโลกเพราะนั้นห้าเจ็ดโดดเด่นสี่หกเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการเงินในในเรือนของพระพระราหูห้าเจ็ดสี่หก ห้าเจ็ดสี่หกสามสี่หกแปดสามหก นะคะราศีมังกรนะหลายเลขหน่อยนะแต่โดดเด่นคือห้าเจ็ดกับสี่หก นะคะราศีมังกรนะ อ่ะต่อไปราศีมีนราศีสุดท้ายนะราศีที่หกแล้วนะ <laughs> นะที่จะโชคดีใน โชคดีกว่าราศีที่ที่ไม่ได้เอ่ยถึงว่างั้นเถอะนะ แล้วจะทำให้ราศีที่ไม่ได้เอ่ยถึงเนี่ยมาแอบดูนะเราก็มีหน้าที่แอบดูอย่างนี้เลยนะคะค่ะเอาราศีมีน ราศีมีนเนี่ย ลาภะเป็นเกษตราธิบดีคือดาวพระเสาร์โดยกุมกับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยดาวชุดแห่งการ เปลี่ยนแปลงที่บอกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเพราะมันถึงที่สุดแล้วไม่เปลี่ยนก็อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นจริงๆเป็นดาวคู่พระคู่โจรเลยดาวคู่ที่แบบขัดแย้งนะพระเสาร์ก็เป็นกาลกินีของพระพฤหัสบดีนะคะเพราะนั้นในเมื่อเจอกับความยิ่งใหญ่แห่งความ อาจจะวินาศสันตโลกมาก็ได้นะคะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็จมดิ่งจมจมจมไปเลยนะ จึงทำดาวพระเสาร์เนี่ย ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแม่ธาตุไม่ใช่ดาวธรรมดาดาวแห่งความยิ่งใหญ่ แม่ธาตุดินนะเหมือนพระแม่ธรณีเลยส่วนดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวบุญใหญ่นะก็เลยมาเปิดโลกทัศน์ใหม่กันเลยนะคะค่ะ ราศีมีน ราศีมีนเนี่ยมีห้าเจ็ดเป็นสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะโดยมีพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีพระพฤหัสบดีเป็นสีในเรือนเสาร์ยิ่งใหญ่นะเปิดทางบุญเปิดทางแห่งโชคลาภนะคะก็ถือว่ายิ่งใหญ่ละนะ แล้วก็ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพฤหัสบดีนะมีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่หนึ่งห้าก็ได้หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะคะราศีมีนนะเราก็ดูเนี่ยแล้วก็ดาวที่บีบหน้าบีบหลังคือสองศูนย์กับสี่หก นะสองศูนย์กับสี่หกนะคะนะดูดีๆนะอาจจะมาสองสี่ สองหก ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะนะจับยากจับยากเพราะมีดาวที่มีอิทธิพลที่โดดเด่นในการมองเห็นเนี่ยถึงห้าองค์คือสองศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สี่หก นะเราก็พยายามลดลดลง <laughs> ลดลงเราก็จะมามาเอาชุดนี้นะอาจจะเอ๊ะสองหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่งอ่าพอเราถอยหลังมาเอ๊ะหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งสี่ หก หก หนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราขี้เกียจคำนวณเราก็สองศูนย์หรือสี่หกเลยนะถ้าเป็นดาวในเรือนโชคลาภก็ห้าเจ็ดเลยนะนะสองศูนย์ สี่หก ห้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็มองตรงนี้ดูแล้วกันนะคะค่ะตอนนี้ดาวชุดเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เขียนเนี่ย อาจารย์อาจารย์จะให้ดูตรงกลางนิดหนึ่งนะคะดูตรงกลางนะอ่าว่าว่า สองศูนย์สี่อ่ะดูตรงกลางตรงนี้ตรงนี้นะคะนะคะระวังหกแปด หกสาม หกเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามสอง นะคะเนี่ยแบบที่ต้องระวังนี่เยอะเลยนะคะอ๋ออันนี้ไม่มีสี่หกแต่อาจารย์ให้ความสำคัญกับสี่หกมากเลยในครั้งนี้นะเราก็ดูเลขชุดที่เขาให้มาดีๆแล้วกันเพราะเลขคู่เนี่ยนะเลขคู่เนี่ยแปดสามตัดออกไปแล้วก็จะเหลือสองศูนย์สี่หกห้าเจ็ดแค่นั้นเองนะคะนะและนอกนั้นเขาก็จะสลับกันแล้วนะเราก็ชอบอันไหนเราก็ค่อยๆสลับเอานะคะค่ะก็ตามที่อาจารย์ค่อยๆค่อยๆพยายามกรีดมันออกมานะคะค่ะก็ ดูสามชุดนี้นะสามหนึ่งสองศูนย์นะดูชุดหนึ่งก่อนว่าอะไรว่าเราชอบอะไรนะคะนะคะจะเอาสามสอง สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งแล้วก็ดูชุดสี่หกแล้วก็ ห้าเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะห้าเจ็ดแปดเก้านะหรือเราจะห้าแปด แปดเจ็ดนะแปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้าในชุดข้างล่างนี้นะคะนะคะค่อยๆค่อยๆจับดูจับแค่นี้พอได้สามชุดเนี่ยมันมันมันจะง่ายขึ้นนะอ่าค่ะก็ก็ก็จะชัดเจนนะอาจารย์ว่าเที่ยวนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะเราก็ค่อยๆดูนะแล้วเขาจับคู่มาให้แล้วครั้งที่แล้วคู่ธาตุลมครั้งนี้อาจจะคู่ธาตุน้ำก็ได้คือสี่หกนะคะนะแล้วก็ห้าเจ็ดเนี่ยเขารอของเขาอยู่อย่างนั้นแหละนะแต่เดี๋ยวเขาจะแยกกันแล้วนะแต่ว่าสี่กับสี่กับหกเนี่ยสี่ สี่กับหกเขาจะเขาจะไปกันก่อนนะเพราะนั้นการวิ่งเร็วในตอนนี้คือสี่หกนะส่วนพระพฤหัสบดีจะยกย้ายวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมขึ้นไปนะแต่แต่ถ้ายกขึ้นไปเนี่ย สี่กับหกเนี่ยเขาก็หนีขึ้นไปที่ราศีมีนแล้วนะคะแต่ไปอยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีตอนนั้นนะสี่โงลักสี่ห้าหกเนี่ย เด่นแหละนะคะนะคะเอาค่อยๆตามค่อยๆตามดูนะค่ะก็ในวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันนะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ